เราได้เดินทางกันมาเกือบจะถึงครึ่งทางของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับ ซีซั่นนี้เราได้เห็นทีมที่อยู่ดีๆก็ฟอร์มดี จนขึ้นมาลุ้นพื้นที่หัวตารางกันมากมาย ทั้งคิโรนาในลาลิกาสเปน ไบเออร์เลเวอร์คูเซนในบุนเดสลีกาเยอรมัน นีสในลีกเอิงฝรั่งเศส รวมไปถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ครองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในช่วง สิบ เกมแรกด้วย แต่สำหรับเซเรียอาในปีนี้ต้องยอมรับกันตามตรงว่าเจ้าม้าลายยูเวนตุสคืออีกหนึ่งทีมที่ก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์กับอินเตอร์มิลานของซิโมเน่อิซากิอย่างจริงจัง หลังห่างหายจากสกูเดโตไปนานกว่า สาม ฤดูกาลติดต่อกันแล้วนะครับ ยูเว่เพิ่งจะผ่านเกมหนักๆกับอินเตอร์ไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วด้วยการเปิดบ้านเสมอกันไปที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนที่จะมาสร้างปาฏิหาริย์เรียกความมั่นใจในเกมไปเยือนมอนซาด้วยการซัดประตูชัยในช่วงต่อเวลานาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ทั้งๆที่พวกเขานั้นเพิ่งจะโดนตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ก่อนจะเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ไปด้วยกันว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ยูเวนตุสจากทีมที่ประสบปัญหาในซีซั่นที่แล้วทำไมพวกเขาถึงกลับมาแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วในซีซั่นนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ยูเว่ยุค สองจุดศูนย์ ด้วยผลงานของยูเวนตุสในฤดูกาลนี้ที่เพิ่งจะแพ้เพียงแค่เกมเดียวจากการลงสนามทั้งหมด สิบสี่ นัด และการตามเบียดจ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นในเวลานี้ พวกเขาจึงเริ่มถูกตั้งคำถามกันแล้วว่านี่คือการกลับมาของยักษ์หลับที่ชื่อว่ายูเวนตุสแล้วหรือยังอดีตแชมป์สกูเดโต้ เก้า สมัยติดกลายเป็นยักษ์หลับไปตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กว่า สาม ฤดูกาลแล้วที่พวกเขาเสียแชมป์เซเรียอาไปให้กับอินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน และนาโปลี โดยที่เจ้าม้าลายได้แต่มองตาปริบๆท่ามกลางปัญหามากมาย และชุดนักเตะตัวหลักที่อายุมากขึ้นในทุกๆวัน และหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดของยูเว่ในปีนี้เลยก็คือการปล่อยแข้งมากประสบการณ์ในทีมออกไป ทั้งเลโอนาร์โด บูโนชี ปราการหลังวัย สามสิบหก ปีที่ย้ายไปอยู่กับอูนิโอนเบอร์ลิน ควนกวาดาโด ริมเส้นฝั่งขวาวัย สามสิบห้า ปีที่ย้ายข้ามฟากไปอยู่กับงูใหญ่อินเตอร์มิลาน และอังเคิลดิมาเรีย ปีกตัวแบกวัย สามสิบห้า ปีที่ย้ายไปซบเบนฟิก้าทีมเก่า นั่นจึงทำให้ค่าเฉลี่ยอายุ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของยูเว่ลดลงมาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบหก ปี สามร้อยสามสิบสี่ วัน จาก ยี่สิบแปด ปี ห้าสิบเจ็ด วันในฤดูกาลที่แล้ว จากที่เคยเป็นทีมที่มีอายุมากที่สุดเป็นอันดับ สาม ในลีก ปีนี้ยูเว่กลายเป็นทีมที่มีอายุเฉลี่ยน้อยที่สุดอันดับ เก้า ซึ่งผู้เล่นที่ก้าวขึ้นมาทดแทนแข้งตัวเก่าเหล่านั้นก็คือเฟเดริโก กัตติ และทิโมธีเวอาซึ่งรายหลังนั้นเพิ่งจะเข้ามาร่วมทีมทัพม้าลายเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้เอง นอกจากนั้นยูเว่ยังมีกลุ่มผู้เล่นที่เข้ามาอยู่กับทีมก่อนแล้ว และพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้ อย่างเกลสันเบรเมอร์ ปราการหลังตัวหลักผู้ประจำการเคียงข้างกับกัตติ เมื่อรวมกับนักเตะที่มีอยู่แล้วอย่างดาดิเอเล่ลูกานีและอเล็กซานโดรสองกองหลังตัวประสบการณ์ ก็เลยทำให้ปรัชญาเกมรับของแม็กซ์อเลกรีในระบบ ห้า สาม สอง ยิ่งเด่นชัดและแข็งแกร่งขึ้นในซีซั่นนี้ ด้วยระบบนี้จึงทำให้ศักยภาพของแนวรับยูเว่แสดงออกมาอย่างชัดเจน พวกเขารู้ดีว่าจังหวะไหนควรจะคุมพื้นที่และจังหวะไหนที่ควรจะต้องไล่ press ในเชิงสถิติแนวรับยูเวนตุสจะลดความเข้มข้นของการ pressing ลง ถ้าหากคู่แข่งจ่ายบอลกันไปมาบ่อยครั้ง พวกเขาจะใช้ความอดทนและวินัยให้เป็นประโยชน์ พวกเขาสามารถรอจนกว่าพวกคุณจะจ่ายบอลพลาดและฉวยโอกาสนั้นเอาไว้อย่างรวดเร็ว นั่นจึงทำให้พวกเขาคือทีมที่เสียประตูยากมาก สิ่งที่น่าคิดอีกอย่างก็คือไม่มีทีมไหนในเซเรียอาซีซั่นนี้ที่เก็บบอลได้มากกว่ายูเวนตุสไปแล้วมากกว่า สองร้อยห้าสิบหก ครั้ง ห่างจากอินเตอร์จ่าฝูงที่มีตัวเลขเป็นอันดับสองที่ หนึ่งร้อยสี่ สิบเอ็ด ครั้งเกือบเท่าตัวสำหรับการครองบอลเองของยูเวนตุสจะใช้วิงแบ็กดันขึ้นสูงมาแถวๆเส้นกลางสนามทำให้เซนเตอร์มีตัวหลักในการจ่ายบอลเพิ่มมากขึ้นและลดความเสี่ยงในการเสียบอลลงโดยสไตล์ของอเลกรีเราจะเห็นผู้เล่น เจ็ดถึงแปด คนมาคอย standby รับบอลเปิดเกมเสมอโดยมีมานูเอล โลคาเตลลี่เป็นผู้บัญชาการในตำแหน่งเลจิสต้านอกจากโลคาเตลลี่ก็ยังมีมิดฟิลด์อย่างอาเดรียง ราบิโอและฟาบิโอ มิเรตติหรือแม้กระทั่งเวสตันแมคเคนนี่มาคอยรอรับบอลอยู่เสมอในกรณีที่โลคาเตลลี่ไม่พร้อมรับบอลซึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็สามารถลดภาระของโลคาเตลลี่และช่วย support แผงมิดฟิลด์ของยูเว่ได้เป็นอย่างดีจึงทำให้โลคาเตลลี่เปิดบอลไปข้างหน้าได้โดยไม่ต้องมีภาระอะไรให้ระแวงและเป้าหมายสำคัญในการเปิดบอลของโลคาเตลลี่ก็มักจะเป็นบริเวณที่วิงแบ็กซ้ายขวาที่เติมขึ้นไปนั่นแหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ริมเส้นฝั่งขวาพื้นที่ของทิโมธีเวอาที่ดูเหมือนว่าบอลจะออกไปทางนั้นบ่อยเป็นพิเศษจำนวนการจ่ายบอล direct ของโลคาเตลลี่นั้นบ่งบอกถึงความสำคัญของเขากับทีมได้เป็นอย่างดีโดยซีซั่นนี้ห้องเครื่องทีมชาติอิตาลีจ่ายบอล progressive ไปแล้วมากกว่า แปดสิบสี่ ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับเจ็ดในลีกเลยทีเดียวแต่หากนับระยะแล้วแล้วก็โลคาเตลลี่ก็คือหมายเลขหนึ่งของลีกนั่นแหละครับถ้าหากโลคาเตลลี่คือจุดเริ่มต้นของฟุตบอลในระบบ ห้า สาม สอง หรือ สาม ห้า สอง สุดแท้แต่ใครจะเรียกของอเลกรีการ cross บอลจากริมเส้นเข้าไปในกรอบเขตโทษก็คือสูตรสำเร็จในบอลของอเลกรีขั้นต่อมาซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าผู้ที่มีสถิติ cross บอลดีที่สุดของยูเวนตุสในซีซั่นนี้ก็คือฟิลิป คอสติชริมเส้นชาวเซอร์เบียที่เคยถูกดูหมิ่นถูกล้อในซีซั่นก่อนนั่นเองอันดับแรกคือเราต้องลืมภาพการ cross ติดของคอสติชนะครับฟังแล้วไม่งงใช่ไหมฮะ
โอเค
ที่ทำได้เพียงแค่ สาม ประตูกับ แปด แอสซิสต์ในลีกซีซั่นที่แล้วไปซะ เพราะในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เขาคือ All New คอสติชเรียบร้อย ซึ่งก็ต้องชมผู้เล่นแดนหน้าทั้งเคียซ่าหรือวลาโฮวิชที่คอยช่วยทางออกมา หรือไม่ก็หาพื้นที่เข้าทำจนทำให้ตัวริมเส้นนั้นเล่นง่ายขึ้นเสมอ และด้วยลูก cross ที่ไม่ติดแล้วของคอสติชนั้นนั่นจึงทำให้มีเพียงแค่อินเตอร์มิลาน อตาลันตาและกายารีเท่านั้นนะครับที่ cross บอลแบบ open play มากที่สุดในลีกมากครั้งกว่ายูเวนตุสในซีซั่นนี้และกู้ชื่อเสียงของเขาที่เคยสั่งสมมากับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้อีกครั้งโดยในซีซั่นนี้คอสติชสามารถ cross บอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้สำเร็จถึง สิบสาม ครั้งเลยทีเดียว โดยเป็นรองเพียงแค่เฟเดริโก ดิมาโกของอินเตอร์มิลานเท่านั้นที่ทำได้ สิบแปด ครั้ง เมื่อมองภาพรวมสิ่งเหล่านี้ช่วยอะไรเบียงโคเนรี่ได้บ้างหากพิจารณาเอาตามผลงานของยูเวนตุสณเวลานี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุณภาพในการเล่นเกมรับของพวกเขาดีขึ้นจากฤดูกาลก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดหนำซ้ำในเชิงเกมรุกพวกเขาก็ยังดูมีวิธีการเข้าทำที่เป็นสูตรสำเร็จและดูจับต้องได้มากขึ้นเมื่อพิจารณาจากสถิติที่บอกว่ายูเว่นั้นมีค่าตัวเลข เอ็กซ์ จี แบบไม่รวมจุดโทษมากถึง ยี่สิบจุดสาม ประตูเป็นรองเพียงแค่อินเตอร์และนาโปลีที่ ยี่สิบสามจุดห้า และ ยี่สิบจุดเก้า ตามลำดับเท่านั้นนอกจากนั้นนะครับยูเว่ของอเลกรีในปีนี้ยังเชี่ยวชาญเรื่องสร้างสรรค์โอกาสได้อย่างยอดเยี่ยมแบบผิดหูผิดตาขึ้นอีกด้วยโดยพวกเขามีค่า เอ็กซ์ จี เมื่อรวมและไม่รวมจุดโทษห่างกันเพียงแค่ สองจุดสี่ เท่านั้น นั่นหมายความว่าประตูส่วนใหญ่ที่พวกเขาทำได้มากนั้นมันเกิดมาจากฝีเท้าของพวกเขาเองเกือบทั้งหมดและยิ่งตอกย้ำว่ามาตรฐานของพวกเขาในปีนี้มันสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหนึ่งในปัจจัยสำคัญก็อาจจะเป็นการที่พวกเขาถูกตัดแต้มจนไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปในซีซั่นนี้ที่ทำให้ขุมกำลังของเบียงโคเนรี่ได้เปรียบคู่แข่งในโซนหัวตารางเรื่องสภาพร่างกายแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าปีนี้ยูเวนตุสดีขึ้นแบบก้าวกระโดดจริงๆทั้งในเกมรุกเกมรับและวิธีการเล่นที่ดูเหมือนทุกอย่างจะเริ่มตกผลึกและกลายมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ซึ่งนอกเหนือจากที่พวกเขาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสายตาคู่แข่งด้วยความที่ยูเว่ปีนี้เสียประตูยากซะเหลือเกินมันจึงทำให้คู่แข่งที่ต้องมาเจอรู้สึกหงุดหงิดกับวิธีการเล่นของพวกเขาซีซั่นนี้ยูเว่เพิ่งจะเสียประตูเพียงแค่เก้าลูกเท่านั้นนะครับในขณะที่ค่าตัวเลขที่ควรจะเป็นประตูของยูเว่นั้นอยู่ที่ แปดจุดสอง น้อยสุดเป็นอันดับหนึ่งในลีกด้วยซ้ำ นั่นจึงทำให้เราต้องย้อนกลับไปที่คำถามแรกที่ว่ายูเวนตุสกลับมากันจริงแล้วหรือยังด้วยเหตุผลที่ยกมาทั้งหมดจริงอยู่ว่ามันคงอาจจะเอามาอ้างอิงได้ประมาณหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่เชื่อเถอะว่าอย่างน้อยที่สุดในเวลานี้พวกเขาก็มาอยู่ในจุดที่พวกเขาควรจะต้องอยู่ได้แล้วสักทีส่วนเรื่องที่พวกเขาจะกลับมาได้แล้วหรืออย่างนั้นก็คงต้องให้อนาคตเป็นตัวตัดสินกันดีกว่าแต่อย่างหนึ่งที่พวกเราแน่ใจเลยก็คืออย่างน้อยๆแฟนเบียงโคเนรี่ก็คงจะได้แฮปปี้กับการดูบอลมากขึ้นในฤดูกาลนี้ไม่มากก็น้อยแหละครับจริงไหมครับพี่สเตฟานและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax